ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ล่าสุดรัฐบาลเล็งจัดโครงการ หนึ่ง นักเรียน หนึ่ง แท็บเล็ตนะ คุณอยากได้ไหม มาดูกัน ขอบคุณข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับ ล่าสุดทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าเล็งที่จะมีโครงการ หนึ่ง นักเรียน หนึ่ง แท็บเล็ตนะครับ ให้กับน้องๆที่อยู่ในกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทั่วประเทศนะครับ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนาะ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยนักเรียนบางส่วนของไทยเรานะครับ ก็เรียนผ่านแท็บเล็ตบ้าง บางทีก็ใช้แท็บเล็ตในการทำงานบ้าง ซึ่งคนที่ไม่มีงบประมาณหรือไม่มีทุนในการซื้อแท็บเล็ตเนี่ยก็อาจจะเกิดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะครับ รัฐบาลก็เลยจะจัดให้ ซึ่งหากโครงการนี้มีความคืบหน้าอย่างไร จะแจ้งให้ทราบนะครับ ตอนนี้คือเล็งอยู่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดอยากให้สตางค์ตามข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการอะไร คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ พรุ่งนี้สตางค์มีไลฟ์สด สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมาพูดคุยกันนะครับ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ